สวัสดีค่ะ ทุเรียนป่าละอูปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะทุกคน เนื้อเนียนละเอียดนะคะ เนื้อแห้งมาก สามารถสั่งซื้อแกะเนื้อได้แล้วนะคะ เก้าร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลนะคะ สามารถสั่งเนื้อได้นะคะ กรอบนอกนุ่มใน สุกนิ่มกำลังทานนะคะ ลูกค้าสามารถสั่งได้เลยค่ะ กทมนะคะ จัดส่งตามระยะทางจริงนะคะ นี่นะคะทุกคนเนื้อในกล่องคือเนื้อแห้งๆเลยนะคะ หนึ่งกล่องน้ำหนัก หนึ่งกิโลนะคะ อาจจะมีการเพิ่มน้ำหนักนะคะ ก็อาจจะเป็น หนึ่งกิโลหนึ่งขีด หนึ่งกิโลสองขีดนะคะ จะให้จัดอยู่ในกล่องพอดีนะคะ สามารถซื้อฝากญาติผู้ใหญ่นะคะ หรือซื้อรับประทานเองนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ผ่าน ไลน์ แอดนะคะ แอดไลน์ เอ็ม ไอ ดับเบิลยู Food ได้เลยค่ะ